ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ป๋อมแป๋มโพสต์แล้วเขียนจดหมายขอโทษปมเหยียดคนไม่อยากไปหัวหิน กลายเป็นดราม่าเลยล่ะค่ะ หลังรายการทอล์กกระเทยของป๋อมแป๋มถูกแชร์เพราะในรายการป๋อมแป๋มและอาตุ๋ยได้ขำและหัวเราะข้อความของคนทางบ้านที่เคยส่งไป ว่าอยากไปเที่ยวหัวหินสักครั้งก่อนตาย และนอกจากจะขำแล้วป๋อมแป๋มก็ยังพูดด้วยว่า ดูไม่มีต้นทุนเลย ซึ่งล่าสุดป๋อมแป๋มก็ได้ออกมาขอโทษ โดยการโพสต์จดหมายที่เขียนด้วยลายมือว่าขอโทษสำหรับสิ่งที่พูดไปในรายการเรื่องหัวหิน ขอโทษอย่างที่สุดถ้าทำให้ทุกคนโกรธรู้สึกแย่ระคายหูหรือใดๆก็ตาม เราขอโทษจริงๆค่ะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกใคร แต่กับประโยคนั้นที่พูดออกมามันก็ทำให้คิดได้ว่า เราดูหมิ่นคนอื่นอยู่จริงๆ ซึ่งทุกคนจะตำหนิเราเรื่องนี้เราก็เข้าใจ และยอมรับในคำตำหนินั้นโดยจะไม่แก้ตัวใดๆ วันนี้ตอนนี้เราไม่มีทางที่จะพูดอะไรแบบนั้นอีก ในอนาคตด้วยนะคะ เราสัญญาว่าเราจะไม่พูดโดยไม่ระวังแบบนี้อีก แต่ถึงกระนั้นถ้าจะมีใครหยิบเรื่องนี้มาตำหนิเราอีก เราก็พร้อมที่จะยอมรับผิดและขอโทษทุกคนอีกครั้งค่ะ นั่นเอง